หลังประสบความสำเร็จจากเงาใจก็ได้เวลาที่ผู้จัดคนเก่งอ้อมพิยดาจะเดินหน้าเริ่มโปรเจกต์ละครเรื่องใหม่แนวโรแมนติกดราม่าเรื่องในเล่ห์เสน่หา ที่เรื่องนี้สาวอ้อมก็เพียรตามจีบพระเอกหนุ่มตุ้ยธีรภัทรอยู่นานสองนาน กว่าที่หนุ่มตุ้ยจะยอมใจอ่อน เคลียร์คิวมารับบทนำและยังเป็นการมาร่วมงานกับช่องวันเป็นครั้งแรกอีกด้วยล่ะค่ะ
ไปจีบมาค่ะก็ต้องจีบมาจนได้ค่ะจีบแกบังคับ แล้วหวานล้อมแล้วขอร้องกราบกรานก็พี่ตุ้ยก็เลยมาเล่นให้ค่ะ
อ้อมก็มีโปรเจกต์นะครับแล้วก็ลองคุยกันแล้วบังเอิญ character มันก็เป็น character ที่มันเหมาะพอดีแล้วก็ จัดสรรเวลา ได้ลงตัวก็อ่ะลุยดูคือสำหรับผมดีใจนะครับอย่างที่บอกก็คือเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับทุกๆคน แล้วก็คิดว่าน่าจะสนุกนะน่าจะสนุกเต็มที่ครับ
แล้วก็ยังได้เพื่อนซี้เจี๊ยบโสภิตนภาที่ขอแบ่งเวลาจากงานผู้จัดมาร่วมรับบทนำในเรื่องนี้อีกด้วย
ต้องบอกว่าดีใจมากได้เล่นกับพี่ตุ้ยนะคะ เพราะว่าในยุคที่พี่ตุ้ยเล่นละครเยอะๆเนี่ยเราได้แต่เฝ้าดูว่าอุ้ยตายละเขาเป็นพระเอกในดวงใจเราเหมือนกัน แล้วพอได้มาเล่นคู่กันก็ดีใจ
แถมผู้จัดอ้อมก็ยังได้ชักชวนนางเอกสาว Vill Wannarot ให้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง หลังเคยฝากฝีมือมาแล้วในละครเงาใจ ที่เรื่องนี้สาววิวก็ต้องมาแสดงเป็น2 character ที่แตกต่างกัน ซึ่งถือเป็นบทที่ท้าทายความสามารถไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
คือน้องวิวเนี่ยความสามารถทางด้านการแสดงเนี่ยเต็มที่แค่เอาต้องเอาออกมาให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันค่อนข้างจะเล่นยากเพราะว่าจะต้องเล่นเป็นพี่เจี๊ยบด้วย เพราะพี่เจี๊ยบเนี่ยก็จะเป็นคู่กับพี่ตุ้ยมาก่อนนะคะแล้วก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นทำให้ ร่างของพี่เจี๊ยบไปอยู่ในน้องวิวเพราะฉะนั้นน้องวิวเรื่องนี้จะเล่นเป็น2 character อีก character หนึ่งก็คือจะเป็นผู้หญิงที่เก่งมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าน้องวิวเนี่ยแบบ น่าจะทำได้ดีมากในบทนี้
ก็คือตอนแรกของเรื่องมาเนี่ยก็จะเป็นเรียบร้อยคือเหมือนด้วยความที่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงหัวใจก็จะกลายเป็นคนเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะทำอะไรช้าๆแต่ว่าส่วนพี่เจี๊ยบเองเนี่ย ใน character ของพี่เจี๊ยบเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็น perfectionist เป็นผู้หญิงที่สามารถจัดการอะไรได้โป๊ะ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 ชัดเจนพอพี่เจี๊ยบมาเข้าร่างเราเนี่ยเราก็เหมือนวิญญาณมาเข้าร่างเรามันสลับกันมาอยู่ในร่างเราก็คือค่อยๆจำความได้ก็เลยมี2 character เลยเรื่องนี้
นอกจากนี้ในเล่ห์เสน่หาก็ยังมีนักร้องหนุ่มตู่ภพธรที่ขอสลัดภาพผู้ชายอบอุ่นมารับบทร้ายเป็นครั้งแรกในบทหนุ่มเพลย์บอยพร้อมด้วยนักแสดงหนุ่มพ้อยชลวิทย์ที่มาจับคู่กับหญิงหญิงสรุชาที่เรื่องนี้เราจะได้เห็นเธอในบทสาวเปรี้ยวสุดมั่นรวมด้วยนักแสดงสาวเมซิรินและสาวพิต้าณพัทลุงที่กลับมารับบทร้ายอีกครั้งรวมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกคับข้างที่ใกล้จะได้ฤกษ์เปิดกล้องเร็วๆนี้ค่ะ